สวัสดีจ้า มาพบกับครัวยายยุงเช่นเก่าเช่นเดิมจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ยุงจะมาหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกินจ้ะ วัตถุดิบของยายยุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำยะนางลงไปจ้ะ ยุงก็จะใส่หน่อไม้ที่ยุงขูดเป็นเส้นๆนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เป็นหน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วจ้ะ แล้วยุงก็จะใส่พริกแกงตามลงไปเลยจ้ะ พริกแกงของยายยุงก็จะมีพริกแห้งพริกสดผสมกันหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็หอมแดงตะไคร้จ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ ความเผ็ดก็แล้วแต่เราชอบเลยจ้ะ ยายยุงก็จะใส่ข้าวเบือตามลงไปเลยจ้ะ ข้าวเบือยายยุงก็เป็นข้าวเจ้าอะจ้ะ เพราะว่าได้ยุงไม่ได้กินข้าวเหนียวอะจ้ะ ก็ใช้เป็นข้าวเจ้าแทนได้จ้ะ แช่น้ำแล้วก็เอามาตำมาจากข้าวเบือเรา เดี๋ยวยุงก็จะปรุงไปเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาร้าจ้ะ ผงปรุงรส ก็ผงนัวจ้ะ เขาเรียกว่าหมกหม้อหน่อไม้แต่ของยายยุงนี่ จะเรียกว่าหมกกระทะก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีหม้อ ใช้เป็นกระทะอะจ้ะ คอยคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันมีข้าวเบือเดี๋ยวมันจะไหม้ติดก้นกระทะอะจ้ะ เดี๋ยวยุงจะชิมดูก่อนจ้ะ ยุงจะเพิ่มน้ำปลาหน่อยนึงจ้ะ เพราะน้ำปลาร้านัวละ ต้องคอยคนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวติดก้นกระทะเดี๋ยวไหม้ น้ำแกงเดือดแล้วยายยุงก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปเลยจ้ะ ใส่หมดนี่เลยจ้ะ หมูจะเยอะกว่าหน่อไม้แล้วมั้งพี่น้องจ๋า ค่อยคนไปจ้ะ ให้หมูเราสุก รสชาติได้แล้วก็รอแค่หมูเราสุกแล้วก็ให้น้ำมันงวดลงสักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยใส่ต้นหอมแล้วก็ค่อยใส่ใบแมงลักอ่ะจ้ะ ยายยุงเคี่ยวมาได้พักหนึ่งแล้วจ้ะ หมูก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่ ต้นหอมลงไปเลยจ้ะ ใส่หมดนี้เลยจ้ะ เอาไว้ก็เดี๋ยวเหี่ยว ทิ้งเปล่าๆจ้ะ อุ้ย กระเด็น ยายยุงก็จะปิดท้ายด้วยใบแมงลักเลยจ้ะ โอเค ก็จะประมาณนี้จ้ะ ทุกอย่างได้ที่แล้วยายยุงจะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อย หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวกับยายยุงนะจ๊ะ หมกหน่อไม้แซบๆ จ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมและให้กำลังใจยายยุง สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า